ครับใบผานคุณพ่อเริ่มเล็กแล้วนะครับ เวลาไถมันก็จะสาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่ครับใบผานด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ก็จะเล็กแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าคุณพ่อน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะตัวใบหลังนะครับ เห็นไหมครับผานใบหน้ามันก็เลยสาดดินไม่ ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคาดของเราเนี่ยมันก็จะช่วยเกลี่ยระดับดินให้อยู่ในตำแหน่งที่เท่าๆกันนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ ช่างเอ็ม สอเจริญการช่างนะครับ ครับอยู่กับเอ็ม สอเจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีรอบจัดส่งนะครับคาดติดรถไถนะครับ ตัวนี้เป็น ยันม่านะครับห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ ก็เป็นใบผานนะครับยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโนนนครนะครับตำบลคำมิ่นนะครับอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่ไว้วางใจเอ็ม สอเจริญการช่างนะครับ เดี๋ยว เรามาดูวิธีการติดตั้งเลยนะครับ ตัวนี้ก็นี่ครับด้านล่างนะครับ จะไม่มีในส่วนของสันกระดูกนะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับ ในส่วนประกับนะครับนี่ หลายท่านที่รับชมในส่วนของ YouTube ไปก็ส่วนมากจะเป็นรับชมในส่วนของ รถไถคูบูต้านะครับ ตัวนี้โครงผานก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างตรงที่นี่ครับด้านล่างเนี่ยไม่มีสันนะครับ พอไม่มีสันเนี่ยฝั่งที่ผมเชื่อมมาเนี่ยคือรองรับ นะครับสันนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีสันเนี่ยเราก็หงายฝั่งนี้ขึ้นนะครับนี่ ประกบแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ร้อยน็อตนะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วก็วางในส่วนของคาดเนี่ยด้านบนนะครับตำแหน่งการกะระยะนะครับ ก็ให้อยู่ใน แนวของล้อรถนะครับ หรือว่าวิธีการดูอีกอย่างหนึ่งก็ เราติดตั้งเสร็จนะครับวางวางในส่วนของคาดลงมานะครับ ก็ไม่ให้ปลายคาดฝั่งนี้นะครับ ชนกับตัวเวทขี้เมาตัวนี้นะครับนี่ ก็คือโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ ว่าการจับยึดจับยึดตรงไหนนะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อออนไลน์ไปนะครับ ติดตั้งยากไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ เราก็ใส่ประกับนะครับ ล็อกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ตามที่ผมแจ้งในคลิปนะครับ ก็ถ้าไม่มีสันกระดูกเนี่ยเราก็หงายอีกฝั่งหนึ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาก็สามารถจับยึดได้เลยเนี่ยครับ นี่ครับ จับยึดด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เล็งตำแหน่งนะครับ นี่ให้อยู่ในแนวของล้อรถประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยวางลงเนี่ยก็ไม่ชนกับตัวนี้นะครับ ก็แค่นั้นครับ วิธีการติดตั้งไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็การปรับระดับนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณพ่อก็ ผานเนี่ยค่อนข้างเล็กแล้วนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะปรับระดับให้มันกดนะครับ ได้ตามใบผานที่มันเล็กลงเลยนะครับ นี่ผมทำรูมาให้สี่รูสี่ระดับที่เราจะสามารถปรับให้มันกดได้นะครับ เวลาเราเปลี่ยน ผานใบใหม่นะครับ โครงผานมันก็จะสูงขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับระดับให้อยู่ในตำแหน่งก็คือสี่ระดับนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างบางลงดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ วางลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้เราก็จะสามารถที่จะตั้งได้นะครับนี่ ตามใบผานที่มันเล็กลงนะครับนี่ ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ตั้งเท่าๆกันเลยบ่ทางแต่ละขานี่เอา
ครับ แม่ครับ
ขึ้นซ้ำกันเบิด
อ่า ฝั่งซ้ายยูรูสองฝั่งขวาก็ต้องยูรูสองนะครับอ่า ครับผม ครับก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราจะไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นนะครับมันก็จะอยู่บนผานไถของเรานะครับโดยสปริงสองตัวนี้นะครับจะเป็นทำหน้าที่ล็อกนะครับไม่ให้ ร่วงลงเวลาเราไม่ใช้งานนะครับก็จะมีสปริงสองตัวนี้ล็อกอยู่นะครับก็ถ้าเราจะใช้งานเราก็วางลงนะครับสปริงสองตัวนี้นะครับมีหน้าที่นะครับดึงนะครับดึงคานเหล็กตัวนี้นะครับเพื่อที่จะปรับพื้นที่ดิน นะครับแล้วก็ปล่อยดินออกองศา ตามที่ผม slope ฟันให้นะครับแล้วก็ถ้าตำแหน่งไหนสูงนะครับสปริงเขาก็จะทำงานดึง ลากให้พื้นที่นะครับ เท่าเท่ากันนะครับก็เดี๋ยวไปดูการใช้งานนะครับเราจะทดลองให้ดูสัก มีพื้นที่อยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตอนที่เราพับขึ้นนะครับ เนี่ยเนี่ยเราพับขึ้นจะอยู่แบบนี้นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองนะครับพื้นที่นะครับนี่ เป็นไร่มันสำปะหลังของคุณพ่อนะครับก็เดี๋ยวจะลองไถดูสัก นิดนึงนะครับว่าเวลาไถออกมาแล้วจะเป็นยังไงในส่วนการวางคาดนะครับครับตอนนี้เราก็จะออกไปทดลองนะครับนี่พื้นที่ตรงนี้ครับ การติดคาดนะครับ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับคาดติดผานรถไถนะครับก็ โรงงานเรานะครับสามารถผลิตได้ทุกรุ่นนะครับคูโบต้ายันมาอิสกินิวฮอลแลนด์นะครับฟอร์ดจอห์นเดียนะครับ เราก็สามารถผลิตให้ได้นะครับโรงงานอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้องท่านใดอยากจะได้คาดติดรถไถก็โทรมาสอบถามผมได้เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับ หลังจากนี้อีกสองท่านเราจะไปจัดส่งที่ อำเภอกระนวนนะครับแล้วก็เป็นที่ขอนแก่นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการที่เราจะวางคาดนะครับ นี่ครับ เวลาเราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเราจะไถแบบหว่านข้าวนะครับเราต้องเข้ามุมก่อนทั้งหมดนะครับ เข้ามุมโดยการยกคาดขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เก็บมุมทั้งหมด สามสี่ แปลงที่เราจะไถนะครับจากนั้นเราค่อยมาวางคาดครั้งเดียวนะครับ ครับ ตัวนี้ก็คาดเขาก็จะปรับระดับพื้นที่ดินให้ด้วยนะครับตำแหน่งไหนสูงนะครับคาดเขาก็จะลากนะครับตำแหน่งที่สูงนะครับไปกลบตำแหน่งที่ต่ำนะครับ เห็นไหมตัวนี้คือใบผานเนี่ยค่อนข้างเล็กเลยนะครับ อ่าใบผานเล็กนะครับเราก็จะสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับสี่ตำแหน่งที่เราจะปรับนะครับ เราจะทำให้ฟันมันตั้งกว่านี้ก็ได้นะครับหรือจะทำให้ฟันมันนอนโดยที่จะให้มันปรับพื้นที่ให้แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นรอบสองนะครับที่เราไถนะครับ แบบวางคาดนะครับ เนี่ยครับ คาดเขาก็จะเกลี่ยดินนะครับออกตามองศาที่เราสโลปฟันเอาไว้นะครับ ตัวนี้ใบผานคุณพ่อค่อนข้างเล็กแล้วนะครับจากยี่สิบสี่นิ้วนะครับก็ค่อนข้างเล็กมากนะครับอ่า การที่เราทำฟันนะครับสี่ระดับมาเพื่อให้ลูกค้าปรับนะครับตาม ใบผานที่มันเล็กลงได้เลยนะครับ เป็นการไถแบบวางคาดนะครับ ตำแหน่งไหนที่มันสูงเนี่ยคาดเขาก็จะเริ่มเกลี่ยนะครับตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะปรับพื้นที่ให้นะครับ ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับเป็นการตัวนี้พ่อคุณพ่อเพิ่งเก็บมันเก็บกู้มันออกไปนะครับ ครับใบผานคุณพ่อเริ่มเล็กแล้วนะครับเวลาไถมันก็จะสาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่ครับใบผานด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ก็จะเล็กแล้วนะครับด้านหลังก็จะใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าคุณพ่อน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะตัวใบหลังนะครับ เห็นไหมครับผานใบหน้ามันก็เลยสาดดินไม่ ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคาดของเราเนี่ยมันก็จะช่วยเกลี่ยระดับดินให้อยู่ในตำแหน่งที่เท่าๆกันนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ นะครับตัวนี้ก็ไถหลังที่จากหลังจากที่ลูกค้า ยกล่องเพื่อจะปลูกมันเก็บกู้มันนะครับ ก็ไถแบบวางคาดนะครับนี่ พื้นที่ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับนี่ รับประกันว่าไถอีกรอบนึงเนี่ยคือสวยกว่านี้แน่นอน นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะช่วยปรับระดับพื้นที่ดินไปในตัวเลยนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แป เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับก็ใบผานเล็กเล็กที่สุดเราก็ยังปรับได้นะครับปรับได้อยู่นะครับถ้าจะให้ผลดีเลยก็ จะเป็นใบผานที่เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ใบผานที่เล็กเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่เห็นไหมครับนี่ มันก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่ แต่ว่าการสาดของดินนะครับมันก็จะไม่ค่อยกบรอยกันเท่าไหร่เพราะว่าด้านหน้าคือมันเล็กนะครับ แต่ว่าลักษณะคือโอเคอยู่นะครับได้อยู่นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เป็นมี ในส่วนของต้นมันต้นอะไรด้วยนะครับเราก็ไถแบบวางคาดไปเลยนะครับมันก็จะช่วยปรับระดับพื้นที่ให้เราได้เลยนะครับ ครับก็มีประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะได้คาดติดรถไถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับช่างเอ็ม สอเจริญการช่างเห็นไหมครับตำแหน่งนี้ก็คือต่ำเนี่ยคาดมันจะไม่โดนนะครับถ้าไถอีกรอบนึงนี่คือจะมันจะเกลี่ยเสมอกันเลยเท่ากันเลยนะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ